นี่เป็นสลิปรับโอนเงินมูลค่า สามแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ เป็นหลักฐานที่เจ้าของร้านบะหมี่เจ้าหนึ่งในตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจันทบุรีนำมาแสดงให้กับผู้สื่อข่าวได้ดู หลังจากมีลูกค้าชาวจีน สี่ คนมานั่งกินบะหมี่ไป เจ็ด ชาม แต่ว่ากดโอนเงินมาให้กว่า สามแสน บาทค่ะ ในเวลานั้นเจ้าของร้านบอกว่าตกใจมาก รีบวิ่งออกไปเรียกกลุ่มลูกค้าเพื่อขอโอนเงินคืน ซึ่งตอนนั้นลูกค้ายังเดินออกไปไม่ไกลมากนะคะ
สามแสนสามหมื่นสามพัน
แต่มันยากตรงนี้ค่ะ กว่าจะสื่อสารกันได้ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่
เขาก็โอนมาคืนในราคานั้น
จนสุดท้ายสามารถโอนเงินคืนได้สำเร็จ ลูกค้าชาวจีนรู้สึกดีใจมากนะคะ อยากตอบแทนความมีน้ำใจของเจ้าของร้าน ด้วยการมอบเงินให้ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าตัวเองไม่ได้รับไว้ค่ะ เพราะมองว่านี่เป็นหน้าที่ของเจ้าบ้านที่ดี
แต่พอทำเสร็จปุ๊บเขากำลังจะไปเขาก็เดินกลับมาแล้วเขาก็ ควักเงินออกมาให้เราพันหนึ่งเราก็บอกเราไม่เอาไม่เป็นไรมันมันเป็นหน้าที่เนาะมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไอ้นั่นให้เขาเขาก็เขาบอกไม่เป็นไรเขาให้เออเขาบอกเขาให้เออ ลูกค้าที่มาเนี่ยเราเราอยากให้ เหมือนกับว่า คนค้าขายเนี่ย ทุกอย่างอ่ะมันเป็นหน้าที่ของเรา เวลา ลูกค้าจะลืมจะอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยเราอยากให้เขา ได้รับส่วนนั้นคืนไปมันมันมันไม่ใช่ของเราอ่ะ มันเป็น เราขายของสามสิบบาท เขาให้เราเกินมาเราก็เราน่าจะเราต้องพอใจในราคาที่เราขายแค่นั้น เออมันเป็นหน้าที่ของเรา
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เคยมีเหตุการณ์ที่ลูกค้าลืมแท็บเล็ตไว้ที่ร้าน ต้องไปตามหาเจ้าของมาแล้ว ร้านบะหมี่แห่งนี้เปิดขายมานานกว่า แปด ปีแล้วนะคะ มีลูกค้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย เพราะว่าพ่อค้าใจดีค่ะ อย่างในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ร้านก็เคยทำบะหมี่ไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย เอกลักษณ์สำคัญของร้านนี้ก็คือเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มทำเองในช่วงที่มีคนมาอุดหนุนเยอะๆแบบนี้ ลูกค้าเยอะๆ บางครั้งพ่อค้าเขาอาจจะไม่ค่อยสังเกตนะคะ ว่าลูกค้าโอนเงินมามากน้อยขนาดไหนค่ะ